ก็ก็ไม่ก็ถือว่าโชคดีครับระบาดช่วงนั้นพอพอผ่านหลังสงกรานต์มาปุ๊บเซลล์ก็กลับมาทำงานปกติครับ ประมาณนั้นนะครับ
แล้วมีปัญหาในการขายไหมฮะพี่ตาม
ปัญหาในการขาย
เห็นที่ได้ข่าวมาเรื่องเรื่องเด็กเก้าคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีปัญหาอะไรแล้วจะแก้ไงลองลองเล่า
เด็กที่ไปขายร้านร้านหมูกระทะที่ที่เขาติดโควิดนะฮะ ผู้ว่าเขาให้หยุดขายอย่างเงี้ยครับก็มาบอกอะไรเงี้ยครับก็ให้หยุดทั้งเก้าคนนะครับผมก็เลยให้พักไปเลยเก้าคน ครับก็กักตัวกันไปเก้าคนแต่ว่า ก็พยายามหาคนใหม่เรื่อยๆเพราะว่าตอนนั้นสมัยนั้นผมจำสมัยนั้นที่พี่ไก่มาประชุมที่เชียงรายได้พี่ไก่สอนเรื่องลูกวัวแม่วัวไว้ครับ เรื่องลูกวัวแม่วัวคือหาลูกวัวเยอะๆเพราะลูกวัวมันจะไม่กลัวอะไรผมก็เลยหาเสียบเติมเข้าตลอด ครับ ก็ยอดยอดขายก็ไม่มีไม่มีปัญหาเยอะครับพอเปิดมาทำงานปกติครับ
สรุปแล้วเนี่ย ไม่ไม่วิตกจริตใช่ไหมคุณน้ำนี่ไม่วิตกจริตแล้วผมรู้อยู่แล้ว
ก็ เครียดวันเดียวครับวันที่โทรหาพี่แว่นกับพี่โจฮะ
รีบกลับมารีบกลับมาเป็นไปได้หมดแหละ
เดียว จากวันละ
นะ
ห้าเหลือวันละสามหมื่นก็เครียดเลยครับ
ใช่ใช่เพราะแจ็คเองวันที่โทรหาผมเมื่อหลายวันที่แล้วเรื่องที่บอกว่าเขามีเซลล์อยู่ร้อยยี่สิบคนตอนนี้เขากักตัวสามสิบกว่าคนผมบอกเขาว่าถ้ากักอย่างนี้นะเองเองได้กักทั้งหมดนั่นแหละ นะเพราะนั้นปรับซะนะให้แก้ไขแล้วเมื่อเช้าไปก็เหมือนที่อาร์มนี่แหละ ตอนนี้กลับมาละก็ยิ้มแจ่มใสแล้วที่สำคัญจุดคือว่าคนที่เป็นผู้นำเนี่ยเหมือนเราเนี่ยเป็นผู้นำในเชียงรายของเราเนี่ยต้องอย่าวิตกจนเกินเหตุ นะสติต้องดีต้องมั่นคงแล้วต้องให้ความมั่นใจกับ ลูกทีมต่างๆนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราป้องกันอย่างดีแล้วนะครับ
ใช่
อาแก้ข่าวนิดนึงเห็นตอนนั้นคุณแซวว่าอีแว่นเนี่ย มาปลุกคุณตอนตีห้าว่าเขาตื่นมาทำงานแล้วนะครับแต่นี้เขาคุณนาดาเขาบอกเขาไม่ต้องตื่นเช้ามืดและนอนเร็วขึ้นมีเวลาเขาบริหาร
เออ
เพราะเขามีน้อยเต็มไปหมดแล้วเป็นสิบคนแล้วเนี่ย
ครับ ครับของผมน่าจะเยอะแว่นนะครับช่วงเนี้ย
อะไรนะครับ
ของผมน่าจะเยอะกว่าพี่แว่นครับ
<laughs> จริงป่ะ
นี่พูดถึงเรื่องนี้นะพี่อา
ครับ
คุณเนี่ยเป็นตัวอย่างของการสร้างไอ้นั่นนะสร้างทางเดินที่เป็นไอ้นั่นน่ะทางเดินแบบสวรรค์สนามบินสุวรรณภูมิอ่ะ
ครับ
ที่เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เรื่อง
สายพานอ่ะสายพานเลื่อนอ่ะเพราะว่าคุณจะทำงานง่ายขึ้นเดินเร็วขึ้นแต่สบายขึ้น
สำคัญ
นะครับผมจำได้ว่า พี่หมอเคยบอกว่าเอออามันทำอะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็ไปโผล่ตรงนู้นทีเชียงใหม่ทีโผล่ไปโผล่พัทยาไปโผล่ที่อะไรนะ
หินนั่ง
หัวหินบ้างที่ล่าสุดก็ไปโผล่ที่ภูเก็ตเอ๊ะแล้วทำไมยอดขึ้นเอาขึ้นเอา เห็นไหมนี่ก็คือการสร้างสายพานที่เมื่อกี้ผมเปรียบเปรยให้ฟังเนี่ยเวลาคุณทำแล้วคุณเดินเร็วมากขึ้นแล้วคุณสร้างสายพานแล้วคราวนี้คุณเดินได้สบายเลยและเร็วขึ้นด้วยนะครับ
ก็ยอดยอดที่เพิ่มมาอีกช่องทางหนึ่งก็ช่องทางร้านค้าครับ
เหมือนกันเลยที่ได้ข่าวมาเนี่ย
ใบปลิว เอาใบปลิวไปแจกที่ร้านค้าแล้วก็ผมเอานมไปให้นมไลท์นะฮะบีเกนไลท์ไปให้ด้วย เขาก็เป็นตัวกระจายข่าวเรื่องเรื่องนม เรื่องโปรไบโอติกได้ดีครับตอนนี้ยอดขายขึ้นทุกทุกเขตฮะ
เนี่ยผมอยากจะย้ำเรื่องนี้นะว่าเรื่องโปรไบโอติกที่ผมจุดกระแสมาตั้งแต่สมัยที่ ที เอ็น เอ็น ก็มีข่าวเรื่องโปรไบโอติกแล้วเราก็ต่อเนื่องนะบริษัทเนี่ยทำหนังโฆษณา ที เอ็น เอ็น อีกสองอันที่ออกนี่เป็นการจัดการนะไอ้ครั้งแรกเนี่ยเข้ามาตามธรรมชาติ นะเสนอข่าวครั้งที่สองจัดการแต่จัดการเนี่ยจัดการจาก
ครับ
base ของความเป็นจริงนะเพราะว่าพวกนี้ทำเป็นข่าวเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะมามั่วไม่ได้นะ ก็ต้องมีเอ่อเขาต้องไปค้นหานะครับเพียงแต่เราบอกว่าช่วยทำเรื่องนี้หน่อยแต่เป็นการจัดการ
ใช่
แล้วแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยยังมีคนไม่เข้าใจตรงนี้อีกเยอะเราค่อยๆสร้างไปตอกย้ำไปเรื่อยๆสร้างฐานลูกค้าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยผมอยากฝากทุกคนไว้เลยว่าสิ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยเราเจอวิธีการในการที่เราจะสร้างเครือข่ายในการขายและที่สำคัญที่สุดอะวันนี้เนี่ยเราเจอวิธีและเขาเป็นแบรนด์ธรรมชาติโดย product ของเราที่ดีเนี่ยในการสร้างฐานลูกค้าด้วยถ้าเมื่อก่อนเราจะจำได้ว่าผู้ใหญ่เนี่ยถ้าไปขายเนี่ยบางช่วงเขาจะบอกว่าตอนนี้เด็กไปโรงเรียนหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่บ้านไม่มีเด็กอยู่บ้านไว้ค่อยมาแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขาเองเนี่ยต้องซื้อกิน วันนี้เราสร้างฐานตรงนี้ ซึ่งเป็นฐานที่สำคัญเพราะว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่ เขาเรียกภาษาอังกฤษเรียก Age Society ก็คือ เอ่อเข้าสู่ช่วงของผู้สูงอายุ คือคนแก่มากกว่าคนหนุ่มสาวว่ากันเถอะเพราะนั้นการบริโภคก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยการสร้างฐานลูกค้าเพิ่มเติมนอกจากการสร้างฐานการขายแล้วเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญนั่นคือสิ่งที่ผมมั่นใจว่าถนนที่เรากำลังเดินเนี่ยพระอาทิตย์กำลังขึ้น เพียงแต่จะมีขรุขระบ้างเพราะฉะนั้นอย่าให้พวกเราเนี่ยอย่าหยุดในการสร้าง ไอ้เครือข่ายหรือว่าความรู้ให้กับผู้บริโภคดูอย่างตรงนี้ไหมพี่อาร์มยังใช้วิกฤตตรงนี้ไปสร้างเพิ่มขึ้นอีกเลย
ครับ
แต่นี่สำคัญ นะครับอันนี้ฝากให้ทุกคนด้วยนะครับพี่อาร์มมีอะไรต่อไหม
ครับก็ พูดเรื่อง ไปร้านค้าฝากใบปลิวนิดนึงครับผมจะเปิดแอปเซเว่นนะฮะที่เขาเขาจะมีรูปในในแอปเซเว่นนะฮะที่โปรไบโอติกนะฮะของพี่เก่งไลฟ์โปรไบโอติก
ใช่ครับเพิ่ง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 โพสต์ไปเราก็ช่วยตรงนี้ด้วยครับ
ผมผมเปิดตัวนั้นให้ร้านค้าดูร้านค้าก็ค่อนข้างสนใจเพราะว่าเขาก็เหมือนแบบ หมั่นไส้เซเว่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะเขาก็ลงของเยอะเลย ประมาณนั้นฮะ
อันนี้คือหมายความว่าคุณคุณอาร์มเอาเจ็ดร้อยไปขยายใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ก็ก็ทั้งตัวเจ็ดร้อยตัวไลท์ตัวน้ำตาลน้อยอะไรอย่างนี้ด้วยครับ แต่
ครับครับ
เวลาผมไปแจกใบปลิวครับ
ครับ
ผมจะ เปิดแอปเซเว่นให้เขาดูครับว่ามันมีไลฟ์
อันนี้
อะไรเงี้ย
อันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากจะเพิ่มเติมนิดนึงเมื่อกี้ก็พูดไปนิดนึงแล้วว่าจริงๆเนี่ยตัวโปรไบโอติกเนี่ยโดยเฉพาะในตัวไลท์ของเราเนี่ยนะครับเพราะน้ำตาลมันน้อยเนี่ยนะฮะมันกินแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องเบาหวานถามหา คุณประโยชน์ของโปรไบโอติกนี่สำคัญมากนะฮะ คนที่เขาขายที่เขามีงานของการวิจัยจากต่างประเทศเลยเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ย อย่าคิดว่าสมองเป็นการสั่งการให้เรา relax นะเขาบอกสมองเนี่ยสั่งการเรื่องนี้ได้แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอีก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากลำไส้ในการสั่งการ ตัวโปรไบโอติกตัวนี้เนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยหนึ่งเนี่ยไอ้เรื่องโรคซึมเศร้านี่สำคัญมากเลยคนสมัยนี้เครียดมากมันหลั่งสารสองตัวอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังสารตัวแรกเนี่ยสำหรับคนทั่วไปเนี่ยหรือว่าเราจะนอนให้หลับเนี่ยให้ relax ให้คลายกังวลแล้วหลับได้ดีอันที่สองคือทำให้ตื่นตัวแต่ไม่ได้ตื่นตัวแบบเดียวคาเฟอีนแต่เป็นการทำให้สดชื่นสมองใสไม่กังวล สองตัวนี้สำคัญทำให้หลับได้ดีแล้วถ้าหลับได้ดีสภาพจิตใจดีนั่นแหละเขาเรียกเพิ่มภูมิตัวเองพักผ่อนได้เยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ดีเขาก็เรียก
อันนี้สำคัญมากอยากให้พวกเราเข้าใจตรงนี้ไปเลยนะครับเราต้องมั่นใจตรงนี้ซะก่อนแล้วเวลาเราพูดไปเนี่ยพยายามอธิบายความให้เด็กของเราให้เข้าใจในสิ่งที่ง่ายเพราะฉะนั้นในเรื่องของที่เราแจกใบปลิวหรือว่า leaflet ที่เราแจกทุกวันนี้สำคัญมาก
เป็นไรไม่เป็นไร
และโดยเฉพาะ hand to hand เนี่ยพยายามให้ลูกให้คนของเราเนี่ยเข้าใจในจุดง่ายๆอย่าให้มัน สับสนมากเอาง่ายๆพูดให้เขาเข้าใจ
พิกัดก็โฟกัสเครื่องตัวตั้งศิลาไว้เลยนะเดี๋ยวอ่า
แล้ว เขาบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยเดือนหกหรือเดือนเจ็ดเนี่ย จะมีสินค้าใหม่ในประเทศและต่างประเทศเนี่ยกำลังยุคนี้กำลังมาเลยโปรไบโอติกเนี่ยจะมีสินค้ามากมายเลยที่ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือพยายามจะบอกคนว่าถ้าเป็นโปรไบโอติกเนี่ย นมเปรี้ยวบีทาเก้นสุดยอด เพราะว่าบางตัวเนี่ยอย่างไอ้พวกโปรไบโอติกซองเนี่ย ที่เราเห็นอยู่ที่ขายซองหมอนี่ชอบให้มากเลยผมเนี่ยไปเจอ ผู้ผลิตรายใหญ่เลยที่เซี่ยงไฮ้ไปเมื่อปีที่แล้วไปกับอ้นด้วยนะไปกันสามสี่คน ผมก็สงสัยอยู่นานแล้วว่าเอ๊ะทำไมเหรอเวลาผมสั่งไอ้ตัวเชื้อมาทำไอ้ บีทาเก้นเนี่ยต้องใส่มาในห้องเย็นนะ
แจ้งแจ้งว่าจะเข้านะครับอ่าที่ไม่เห็นนะ
ต้องเก็บความเย็นอย่างดีมาถึงเราต้องไว้ในตู้เย็นเลยนะตู้เย็นแบบไอ้นั่นนะพวกเก็บไอศครีมเลยนะ แล้วทำไมอยู่ดีๆมา ฉีกกินกันง่ายๆว่าถึงแม้จะ freeze dry ก็แล้วแต่เขาบอกว่าถูกแล้วยี่สิบห้าองศาตายเรียบอยู่กินแป้ง เขาไว้สำหรับเมืองหนาวเวลาเขาเดินทาง แต่หมอบ้านเราเนี่ยมันไม่สนเพราะกินก็ไม่มีโทษมึงกินแป้งไง น่าเกลียดมากผมไม่อยากจะพูดเลยนะคนที่กินซองเนี่ยแล้วบ้านเราอากาศอย่างเงี้ยคุณแค่ถือมาก็ มันตายแล้วไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าโฆษณาเราเห็นว่า life ก็คือโปรไบโอติกที่มีชีวิตซึ่งอันนี้อยากให้พวกเรารับทราบไว้เฉยๆ นะครับ หนึ่งสำคัญที่สุดเราต้องเชื่อมั่นในตัว product เราก่อนแล้ววันนี้เมื่อก่อนผมก็เชื่อมั่นได้ยินมาเยอะแต่หลังๆไม่มีงานวิจัยเยอะสมัยนี้ โอ้โหแล้วเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยผมยิ่งมั่นใจใหญ่เลย นะครับและล่าสุดอย่างที่เรากี้ไลฟ์ฟังมีเด็กคนหนึ่ง ที่ว่านอนไม่หลับ เป็นตัวโควิดกังวลเขาแนะนำเขามาขอว่าจะกินยาอะไรดีเขาบอกอย่าไปกินยานอนหลับกินบีทาเก้นสามร้อยเพราะอยู่เป็นมากต้องกินสามร้อยจริงๆอ่ะร้อยสี่สิบกินทุกวันเนี่ยก็ช่วยละเอาอยู่ละแต่ถ้าประสาทมากๆต้องเล่นสามร้อยแล้วเขาก็นอนหลับโทรมาขอบคุณเขาอยู่อันนี้เขาเล่าให้ฟังนะ แล้วเขาขายชื่อให้ผมเนี่ยเขาโอ้โหรู้สึกแม่งขายเก่งกว่าผมอีกนะครับฝากพวกเราด้วย